ค่ะอยากทราบถึงที่มาของการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
เดิมทีเดียวเนี่ยเราไม่ได้มีศูนย์เด็กเล็กนะคะท่านนายกก็ไปใช้สถานที่เก่าซึ่งเป็นอบต.เดิมของเราซึ่งเรามีสถานที่อยู่แล้วท่านนายกก็จัดสร้างด้วยงบประมาณสี่สิบล้านนะคะตอนนั้นเราเข้าสู่สถานการณ์โควิดเราก็ได้ใช้ศูนย์เด็กเล็กของเราเนี่ยเป็นศูนย์ ซี ไอ ก่อนหลังจากโควิดไปจากเราเนี่ยนะคะสามปีละเราก็เปิดเป็นศูนย์เด็กเล็กตอนนี้ศูนย์เด็กเล็กของเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาของเราเรารับตั้งแต่เด็กอายุสามขวบปีขึ้นไปนะคะเพิ่งจะเปิดเร็วๆนี้นะคะก็เป็นอนุบาลหนึ่งนะคะเราจะจัดให้มีสองห้องด้วยกันนะคะห้องหนึ่งก็จะมีน้องๆหนูๆอยู่ที่ยี่สิบท่านถึงยี่สิบห้าท่านนะคะเรามีสองห้องนะคะแต่ละห้องก็จะมีคุณครูประจำชั้นหนึ่งท่านแล้วก็ครูพี่เลี้ยงหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผลตอบรับของการจัดเอ่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นยังไงบ้างคะ
ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นศูนย์เด็กๆที่เปิดขึ้นใหม่ความเชื่อมั่นของผู้ปกครองแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้บุตรหลานของท่านน่ะเรียนอยู่ในโรงเรียนที่อินเตอร์บ้างเสียเงินบ้าง
ค่ะ
ในขณะที่ชั่วโมงนี้เศรษฐกิจอย่างเงี้ยท่านนายกก็ได้เล็งเห็นถึงความเหลื่อมล้ำนะคะ
ค่ะ
ในการที่จัดให้มีโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กของเราไม่ว่าจะเป็นสื่อการสอน
ค่ะ
หรือห้องเรียนที่ทันสมัยนะคะห้องเรียนของเราเนี่ยติดแอร์แล้วก็มีเครื่องฆ่าเชื้อทุกห้องด้วยนะคะอันนี้คือครอบคลุมแล้วในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้พูดได้เลยว่าเรามีรั้วรอบขอบชิด
อืม อืม
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดที่สามารถควบคุมในการดูแลเป็นหูเป็นตาทุกห้องแต่ละมุมกล้องเนี่ยได้เราสามารถดูบุตรหลานของเราได้อย่างทั่วถึงแล้วแม้กระนั้นก็ยังมีรปภ.เนี่ยก็คือเป็นการดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของเด็กเล่นนะคะเครื่องเล่นภาคสนามหรือแม้กระทั่งเครื่องเล่นที่เป็นบ้านบอลแล้วก็เร็วๆนี้นะคะท่านนายกกิจก้องก็ตั้งใจไว้ว่าอยู่ในแผนอยู่ในโครงงานที่ว่า
ค่ะ
เด็กของเราจะได้เรียนภาษาเป็นภาษาที่สองภาษาที่สามไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมพอพูดถึงบ้านบอลแล้วก็ห้องพัฒนาต่างๆเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนอกจากเน้นในส่วนของวิชาการด้วยเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในในส่วนของวิชาการเนี่ยเรายังไม่ได้เน้นมากขนาดนั้นเนื่องจากว่าเรารับเด็กตั้งแต่สามขวบ
ค่ะ ก็เป็นเด็กเล็กอะเนาะค่ะ
ใช่ค่ะเราจะฝึกให้เขาหัดช่วยตัวเองในส่วนของการเข้าห้องน้ำนะคะการหัดรับทานอาหารด้วยตัวเองการแปรงฟันการเปลี่ยนเสื้อผ้าในเรื่องของกล้ามมือมัดก็จะเป็นในส่วนของเรื่องบ้านบอลที่เด็กได้ออกกำลังกายในส่วนของห้องเรียนอัจฉริยะเราก็จะจัดให้มีจอซึ่งเด็กๆก็ได้มีแท็บเล็ตส่วนตัวแล้วก็จะมีไปเล่นกับจอคอมพิวเตอร์ที่เราสามารถทัชสกรีนแล้วน้องๆหนูๆก็จะได้รับความเพลิดเพลินและแม้กระทั่งจะจัดให้มีในส่วนของชุดแต่งกายในฝันว่าน้องๆหนูๆอนาคตอยากเป็นอะไรบางคนก็อยากเป็นคุณหมอ
ค่ะ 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 ค่ะ
บางคนก็อยากเป็นเชฟหรือเราจะเห็นว่าบางคนก็อยากเป็นทหารตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ยังเป็นภาพจำ
ใช่ น่ารักมาก
สมัยที่เราเป็นวัยเด็กอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะก็จากที่หวานได้ไปดูหุยน่ารักมากเพราะน้องๆแต่งตัวกันแล้วทุกคนก็มีความฝันแล้วก็สนุกเหมือนเขาชื่นชอบมาก
ใช่ค่ะ อันนั้นเขาจะได้แสดงตัวตนของตัวเองออกมาว่าตัวเองใฝ่ฝันหรือมีความคิดอยากเป็นเช่นไร
ใช่ค่ะ
ก็เราจะเปิดกว้างให้น้องๆหนูได้แสดงความสามารถค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วมีเป้าหมายยังไงต่อไปคะในอนาคตสำหรับโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตรงนี้ค่ะ
ก็ที่แพลนเอาไว้นะคะ ก็คือเราจะยกระดับไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ปีต่อปีนะคะ
ค่ะ
เราจะรับเพิ่มเติมจากอหนึ่งก็เป็นอสอง จากอสองก็เป็นอสาม แล้วเราก็จะรับเพิ่มไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนถึงปฐมวัยปี
ค่ะ
อาจจะเป็นปฐมหนึ่ง ปฐมสอง อันนั้นก็เป็นการต่อยอดนะคะ ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในพื้นที่ของเราได้มีโรงเรียน ให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้เทียบเท่ากับโรงเรียนเอกชนทั่วไปค่ะ
แล้วอย่างที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราเนี่ยมีหลักสูตรการเรียนการสอนยังไงบ้างคะ
หลักสูตรที่เราดำเนินการอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะเป็นหลักสูตรของเราเองนะคะของเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาจะยึดหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นหลักแล้วนำหนังสือสั่งการของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาบูรณาการนะคะจัดการเรียนการสอนให้เด็กด้วยซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะเอามาบูรณาการเป็นเรื่องๆไปนะคะ
ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยมีกี่ชั้นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะปีนี้นะคะปีการศึกษา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะเราเปิดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้นเรียนนะคะซึ่งปัจจุบันนี้จะมีอยู่สองชั้นเรียนก็คืออนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองนะคะส่วนปีการศึกษาถัดไปนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราจะเปิดอีกหนึ่งชั้นเรียนนะคะซึ่งเป็นอนุบาลสามค่ะ
ต้องต้องบอกอย่างหนึ่งค่ะด้วยนโยบายของท่านดรกิตก้องนาคทั่งนายกเทศมนตรีเมืองบางรักพัฒนาท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษานะคะไม่ว่าการสนับสนุนในเรื่องของห้องเรียนอัจฉริยะอย่างที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของบ้านบอลแม้กระทั่งเครื่องเล่นกลางแจ้งนะคะห้องเรียนพัฒนาการที่มีการปูพื้นยางกันกระแทกตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเทศบาลสนับสนุนทั้งหมดที่ที่บอกว่าในส่วนของนายกที่แจ้งไว้เนี่ยตามนโยบายเขาต้องการลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาแล้วก็ขยายโอกาสในเรื่องการศึกษาให้กับเด็กในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงที่ด้วยความที่มันไม่ต้องมีการค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ดูแลในทุกเรื่องและอนาคตก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆค่ะจุดเด่นใช่ไหมคะก็ในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนการให้การศึกษาในเรื่องของจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัยอ่ะทุกที่มีเหมือนกันหมดแต่ด้วยสื่อและอุปกรณ์ที่ใช้ในการพัฒนาการในเรื่องของเด็กเนี่ยเราสามารถทำให้มากขึ้นแล้วก็ในสื่อเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมจากที่อื่นที่ไม่มีค่ะก็อย่างที่ห้องเรียนอัจฉริยะที่บอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นโรงเรียนที่อื่นเราต้องบอกว่าไม่มีแต่ท่านนายกเล็งเห็นแล้วว่าทำยังไงให้เด็กเนี่ยก้าวก้าวทันยุคไอทีใช่ไหมคะก็จะมีการเรียนที่ว่าเพิ่มความสนใจให้เด็กจากที่เรียนระบายสีกระดาษแล้วก็ใช้ในสื่อตรงนี้ที่เป็นจอที่มีการสัมผัสให้เด็กรู้สึกว่าสนุกและเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ